กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการเป็นปีที่ 4 แล้วสำหรับศึกฟุตบอลเยาวชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย KFC 7 Shoot Season 4 รอบลีกจังหวัด ซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่าง ทีมโรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ต พบกับทีมพังงา ที่สนามฟุตบอล TX Park Soccer Stadium ภูเก็ต หลังมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยหลังจากที่ได้มีการแข่งขันในรอบคัดเลือก เพื่อหาตัวแทนสาขามาแข่งขันในรอบลีกจังหวัด และได้ทีมที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้รวม 4 ทีม ซึ่งได้แก่ ทีมโรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ต ทีมพังงา ทีมโรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียวเอ และทีมสว่างอารมณ์ FC สำหรับบรรยากาศในการแข่งขันระหว่างทีมโรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียวเอ พบกับทีมสว่างอารมณ์ FC เป็นไปอย่างสูสี จบการแข่งขันผลปรากฏว่า ทีมโรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียวเอ เอาชนะทีมสว่างอารมณ์ FC ไปด้วยสกอร์ 5-1 ซึ่งในการแข่งขันรอบลีกจังหวัดนี้ จะทำการแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อทำการเก็บคะแนนสะสม โดยทีมที่ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งจะได้เป็นตัวแทนของลีกเพื่อไปทำการแข่งขันในรอบที่ 3 ระดับภูมิภาค ที่จะจัดขึ้นระหว่างเดือนสิงหาคมนี้ ร่วมให้กำลังใจน้องๆชาวภูเก็ต และติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการ KFC 7 Shoot ผ่านทางเว็บไซต์ www.kfc7shoot.com